สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูวิชุดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง clothes ก็คือเสื้อผ้าต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 รู้ความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆได้ ข้อที่ 2 สามารถเขียนและสะกดนิ้วมือคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆได้ Coat เสื้อผ้าต่างๆ Suit ชุดสูท Sneaker รองเท้ากีฬา Glove ถุงมือ Swimming suit ชุดว่ายน้ำ T-shirt เสื้อยืด Short กางเกงขาสั้น Sock ถุงเท้า Hat หมวก Coat เสื้อคลุม Scarf ผ้าพันคอ Dress ชุดกระโปรง Skirt กระโปรง Sweater เสื้อกันหนาว Blouse เสื้อผู้หญิง Shoes รองเท้า Jumper เสื้อไหมพรมขนสัตว์ Shirt เสื้อเชิ้ต Vest เสื้อกั๊ก Trouser กางเกงขายาว Overall ชุดเอี๊ยม ขอบคุณค่ะ